สวัสดีครับ ผมบุ้ง 99 Remap Performance ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาจูน LowST นะครับ วันนี้เป็น stage 1นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าก่อนจูนเนี่ยทาง Harley เนี่ยเขาล็อกอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนในการอัดไฟล์นะครับผมเมื่อสักครู่นะครับผมได้ทำการเขียนไฟล์นะครับ อย่างแรกนะครับที่เราเจอเลยก็คือเขาล็อก 180 กิโลเมตรมานะครับ อย่างที่ 2 คือลิ้นมันหรี่มาด้วยนะครับ ช่วงท้ายๆนะครับ แล้วก็มีอาการคันเร่งหน่วงนะครับ อันนี้ก็ทำการแก้คันเร่งให้นะครับ เรื่องคันเร่งเนี่ยลูกค้าสามารถแจ้งผมได้นะครับ ว่าอยากได้คันเร่งเร็วกว่าเดิมมากขนาดไหน แต่ถ้าเป็น standard เนี่ยผมจะพยายามทำให้มัน smooth ที่สุดแล้วก็ไม่กระโชกโฮกฮากจนมากเกินไปนะครับ ก็คือคล้ายๆคันเร่งสายเลยนะครับผมส่วนใครที่อยากได้คันเร่งเร็วๆแบบคันเร่งแรงๆ ก็แจ้งเพิ่มเติมได้นะครับผมส่วนอุปกรณ์ที่ใช้นะครับเป็น Alien Tech นะครับจากอิตาลีนะครับแท้นะครับหลังจากอัดไฟล์เสร็จเนี่ยไฟล์ที่เขียนเข้าไปเนี่ยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าปลด180 ได้จริงไหมนะครับหรี่ลิ้นเนี่ยปลดได้จริงไหมนะครับผมแล้วคันเร่งเนี่ยติดมือขึ้นจริงหรือเปล่า แล้วกราฟเนี่ยแรงม้าเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการจูนเจ้า LowST นะครับเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกราฟแรงม้ากันนะครับว่ามีความแตกต่างไหมจากในคลิปนะครับที่เมื่อกี้ผมลอง test คันเร่งให้ดูนะครับก็ติดมือขึ้นนะครับเวลาเร่งแซงเนี่ยเวลาเราอยู่เกียร์สูงๆเนี่ยเกียร์4เกียร์5เนี่ยครับก็บิดแล้วก็ทันใจเลยนะครับแล้วก็ความเร็วนะครับปลดจาก 180 เรียบร้อยนะครับวิ่งได้เกิน 180 แล้วกันนะครับความเร็วปลายของรถ stage 1เนี่ยคือมันขึ้นอยู่กับท่อกรองอากาศด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกราฟแรงม้ากันเลยครับสำหรับกราฟแรงม้านะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูก่อนสีน้ำเงินนะครับคือของเดิมนะครับสีแดงคือของใหม่นะครับของเดิมเนี่ยให้มาจากโรงงานนะครับ94.46 แรงม้านะครับ torque เนี่ยของเดิมให้มา 165.15 นิวตันเมตรนะครับหลังจากจูนไปเนี่ยได้แรงม้าเพิ่มเป็น 105.99 torque เนี่ยได้มา 176 สังเกตกราฟสีแดงนะครับอันนี้คือปลดคันเร่งปลดลิ้นผมให้ดูครับนี่ที่เขาหลีมาเนี่ยเห็นไหมครับสีน้ำเงินนะครับตรงปลายๆเนี่ยมันถอยลงมาเห็นไหมครับหลังจากจูนปลดลิ้นแล้วก็จูนแก้ไฟน้ำมันนะครับก็ได้ยกขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับขี่แตกต่างแน่นอนนะครับคนลงคันเร่งอะไรไม่มีความหน่วงแล้วนะครับแล้วก็ปลดความเร็วปลายด้วยนะครับผมครับผมยังไงก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ 99 Remap Performance นะครับก็ search ตามนี้ได้เลยนะครับ 99 Remap Performance นะครับหรือจะพิมพ์ง่ายๆเลย 99 Remap ก็ขึ้นนะครับหน้าเพจนะครับยังไงฝากร้านไว้ด้วยนะครับ 99 Remap Performance ครับสวัสดีครับ
My body, my body.